นักธนูอะ
โอ้ยโดนกระทืบ
ต้องธนูใช่ต้องมีธนู
ต้องธนูเท่านั้นว่ะระยะไกลไม่ได้จริง ไอสัตว์ไอ้กูยังไม่ได้ตีมึงเลยมึงเล่นกูละ
เฮ้ยขอโลตักขอโลขอเลือดหน่อย
โอ้ย เลื่อนเลื่อนเลื่อนระวัง
โอ้ยสวยเหลือเกิน ตายว่ะตอม ไม่เกิดอุ้ยโดนอะไรเมื่อกี้
อัน อันนี้คืออะไรวะ
มันลงมาแล้วไม่300,000 กว่าแล้ว
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งจักเครื่องกัดกูอย่าเพิ่งกัดกูอย่าเพิ่งกัดกู
ไม่เอานะอย่าหันมานะอย่าหันมา
ผมอะ โดนทีคือแบบ ร้องหาแม่เลยอ่ะ
หอนหอน
อ๋อเนาะ
มันหอนตีหางมันหอนตีหาง
แล้ว ตอนเหยียบได้ไหม ตอนเหยียบได้ไหมไม่ได้ด้วย
ต้องดู pattern มันก่อนว่ะ
ไอ้วงส้มๆเหยียบไม่ได้ครับเจ็บ
โอ้ยเกือบ
หายไป100,000แล้วคุณ
โอ้ย โอ้ยอย่าให้ผมตายอย่าให้ผมตายอย่าให้
ไปช่วยพี่ฟ้าไม่ทันทันไหม
อยู่เพชรอยู่
ล่อไปทางอื่น
ไอ้เหี้ยเอ้ยงับกูเฉยกูยังไม่ทำอะไรมึงเลยไอ้แมวน้ำทอด
สวยงามสวยงาม
ฟิมโบวิเตอร์อิน
ระวังหิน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  โอ้ย
ไม่ได้แดก กูก็ไม่ได้แดกมันเหมือนกัน
ผมต้องหาวงให้ได้ ผมต้องทำอติ ผมไปละเอียด
อู้หาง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 
แสนหนึ่งแล้วแสนหนึ่งแล้วโอ้โหหิน
ลบออกจากวงโอ้ แจม
โอ้ยพี่ฟ้าเกือบ
โอ้ย
พี่ฟ้าเกือบ
โอ้แจมเชีย
ปกติผมจะตายจาก skill ผมมันเลือดผมไง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอมใจเย็นใจเย็น ผมอยู่
ปกติผม
ขอบคุณครับผมครับ
ฮิวอย่างวิธีอื่นได้ไหมครับผมสงสัย
เอาคิว
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ปกติแล้วผมต้องตายอย่างไทยแล้ว skill ผมป้องกันการตายได้
เออหิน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 
โอ้ย อือหือ
อย่ามองกูอย่างนั้น กูไม่ได้ตีมึง
ผมตีสะสมมานานไม่ได้ไง อุ้ย
หอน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 จังหวะนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ เอาชุบไปสักคน
ครับ
โอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้
พี่ฟ้าผมชุบเอง
เพชรเป็นถือยาไม่เยอะ
เฮ้ยถ้าผมเป็นคนชุบได้เลือด1,000ด้วย
อ๋อเหรอเอ้ยผมขึ้น
เออใช่
มี skill มี skill
อ๋อใช่อ๋ออ๋อตอมเหรออ๋องั้นตอมออกมาเลย
ไอ้ผมล่วงคุณชุบผมก่อนชุบผมก่อน
อ๋อชุบต่อมชุบเร็วด้วย
ตอมอยู่ไหนวะ ตอมอยู่ไหนวะตอมอยู่ไหนวะตอมอยู่ไหนวะ
ผมปล่อยเพชร
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ไม่ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ๋อใช่แล้ว
สมมารอชุบเลย โอ้
คือป่ารอดไปแล้ว
เฮ้ยเพชรหายไปจากนานแล้วนะเพชรเออเนี่ยมายิงแล้ว
โอ้ย
อ๋อนะครับ โอ้ยเห็นผมไหมเนี่ย
หลบระวังระวังอันนี้ยิงหางยิงหาง
เราต้องทำได้ เราเชื่อว่าเราทุกคนต้องทำได้
อยู่นะมันได้อยู่นะเนี่ย
หิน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 
โอ้ยหินโอ้ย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 อย่าครับอย่าอย่าครับอย่าโอ้ย
อันนี้ช่วยไม่ได้เป็นศพสองศพช่วยไม่ได้
มันซ้
อืม
มันซ้
อืม โดนแดกไป
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
หินหินหิน
เลย
ตอนเราต้องแยกกันตีว่ะเราอย่าตีด้วยกันเดี๋ยว
แต่ถ้าเราเลือกตำแหน่งที่ถูกเราจะรอดทั้งคู่นะ
ใช่เอาเหรอ
แต่ถ้าเราเลือก
แต่ถ้าผิดอ่ะ
ตายทั้งคู่เลย เฮ้ย pattern ไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไร
ลง
ไอ้เรา
ผมเริ่มชิน pattern มาแล้วว่ะสัก
มันแพ้อะไร ผิดไอ้ทางมืดใช่ไหม
มันจะแพ้พิษนะ
ธาตุมืด
ถ้าอะไรนะ
ตัวมันน่าจะเป็นธาตุมืด
ถ้าธาตุมืด
ตีแล้วมันไม่มีแบบลูกศรขึ้นว่าอะไรตีแรง
เจ็บผมเจ็บ
เอามันธาตุมืดเหรอกูก็ตีผิดถึงตั้งนาน
ถ้ามันธาตุมืด
ไม่แต่ถ้ามันไม่มีลูกศรลดว่าไม่แรงก็ไม่เป็นไร
หินหิน
ช่วยผมหน่อย
ปั๊มอยู่ไหนวะ
ผมเองผมเองผมเอง
เอา270,000แล้วนี่
ไอ้เหี้ยเกมบั๊กไอ้สัตว์
โอ้ย
ผมเอง
ตาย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 
ตอบโดนซ้ำนั่น
ซ้ำไม่รอดเดี๋ยวเปียวยาวใหม่เปียวยาวใหม่
วันที่14แล้วนะ
เฮ้ยมันแพ้สายฟ้าว่ะ
โอ้ย
ไม่เห็นแพ้เลย
เป็นลูกศรลงอ่ะ
อุ้ย ลูกศรลงคือยิงไม่เข้า
มอนเข้า
เอาเข้าบ้านเหรอ
มันเข้าบ้านงั้น
ดึงผมหน่อยดึงผมหน่อย
กลับไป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 ผมสู้กับมันเองผมสู้กับมันเอง
ใครอยู่ก็สู้ใครอยู่ก็สู้
ที่บ้านมันต้องกันตลอดเลยแล้วตอนนี้เพราะมันไม่มีกลางวันแล้ว
ดึงผมหน่อย
ผมดึงผมดึงผมดึง
หมายถึงคนอยู่ที่นี่ก็ต้องสู้อย่างเงี้ยเหรอ
ป้อมพอกัน
คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยต้องกันบ้านตลอดแล้วตอนนี้เพราะมันไม่มีกลางวันแล้วเห็นเปล่าในแถบอ่ะ
โอ้โหแล้วจะสู้กับมันชนะยังไงมันอะ
มันต้องรีบมาก่อนหน้านี้
ว้ายว้าย
เดี๋ยวอย่ามองกูอย่ามอง
ว่าป้อมเราใช้งานได้อยู่นะกันได้เยอะอยู่
อุ้ยหา
เยอะไปเลย
เพชรยิว
อ๋อรู้แล้ว
อะไร
อยู่ใต้ท้องมัน
นั่น
ยกเป็นอันนี้ยกเป็นอันนี้ยกเป็นอันนี้ อีของ อี
โอ้ยยักษ์มา
ยักษ์มาอีกโอ้โห ไม่เกาะสามคำสัตว์อะไรนักหนาวะเนี่ย
โอ้ยหินตก
เราควรต้องทำยังไง
อย่าอย่าอย่า
ผมไม่ตรงใช่ไหม
เอ้ยไม่งั้นก็ไปไบฟอสเลย ใช่
ทำไม
ฮะอะไรอะไร
เอาไงถ้าไม่ได้ก็ไปไบฟอสเลยไปหนีเอาหนีเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้เหรอไม่ไหว
โอ้ยดึงผมหน่อย
ไม่ไหว
ผมไหวผมไหว
มันไม่ลดเลยอ่ะ
งั้นมี
มันไม่ทัน
ของเราไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวผมไปลุยกับชัย
เออ ไปผมว่าได้นะมัน
เพชรอยู่ไหนวะ
ไปดึงผมหน่อยซ้ายบน 11 นาฬิกาเร็ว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 
เรียบร้อย
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไปไหนวะ
ลงวะ
ไหนวะ11 นาฬิกาไหนวะ
เดี๋ยวมาดูนาฬิกาไม่เป็น
เฮ้ยหิน
แล้วบ้านมันกันได้เหรอสรุป
เอาวะผมสู้กับมันคนเดียวละ
ป้อมเราค่อนข้างใช้ได้อยู่นะ
คือมันจะไม่โหดมันจะไม่มีกลางวันอีกแล้วนะ
ถ้ามีคนกันอยู่ด้วยผมว่าน่าจะมาอยู่นะ
ใครก็ได้มันต้องมาสู้กับผมอะไม่งั้นมันมองผมคนเดียวผมเข้าโจมตีไม่ได้
ผมไปเดี๋ยวผมไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ผมกันบ้านใช่ไหม
โอ้โห
เพราะผมเป็นธาตุสายฟ้า
โอ้โห โอ้โห
แต่ว่าถ้าสายฟ้ามันแค่เอาสายฟ้า
มันจ้องผมคนเดียว
สายฟ้ายิงไอ้นี่ไม่ยิงนี่ไม่เข้ายิงฟันเรือไม่เข้า
งั้นผมว่าผมกลับไปดีกว่านะกัน ไม่ใช่โซหมด
ผมคนเดียวเอาไม่อยู่นะ
ผมใช้ไม่เหรอใครมีโซเหลือ ไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีใครมีแล้วพี่
เหลือ
เวลานี้ไม่มีใครมีแล้วใครจะไปรู้ว่าแม่งต้องใช้โต
ได้แต่หลบอย่างเดียวเลยวะ
เพราะว่าตายกลับมา <laughs> มันก็เลยไม่มีเหลือ
ผมมอบให้นั่นละโอ้ขอ
ตอนมาช่วยกันบ้านมันได้มานิดหน่อย
โอเค เอ้า กดผิดอันสิเกิดไป
ไอ้เหี้ย ผมสู้ไม่ไหว
รายงานหมาป่าหน่อยกี่แสนละแสนเดียวยัง
200,000อยู่จะแสนเดียวได้ไงผมไม่ได้ตีมันเลยมันไล่ตีผมคนเดียว
ไม่จริงๆจริงๆกลับมากันบ้านแล้วก็เอาให้ผ่านวันที่15แล้วก็ค่อยออก
อย่างนั้นเหรอ
เออก็วันที่15เราจะได้ไอ้นี่ชิ้นยังไง
อ๋อจะได้ไอ้นี่ไงจะได้วอร์เดนไง
โอเคงั้นก็ได้
อะไร
เอาแล้วกูล่ะ
กลับมา
ตายแล้วกลับมา
ตายแล้ว
กลับมาใช่ไหมเออเนาะ
กลับมาแล้วตายแล้ว
มันไม่มีอะไรนี่ของมันเป็นแค่ของในกระเป๋า อาวุธทุกอย่างเก่า
มาผมกลับไป
เพราะว่าเดี๋ยวไอโยตุนมันมาแล้วมันจะซวยตรงเนี้ย
แต่โยตุนเนี่ยมันจะถ้าเคลียร์ไม่ได้มันจะไม่จบวันนะดิ
โยตุนใกล้ถึงยัง
เอ
ไม่แน่ใจยังไม่ได้เช็คเลย
แล้วเราจะออกไปสู้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าหนาวตาย
เฮ้ยผมไม่แพ้ความหนาวมี skill ให้เดี๋ยวผมไปเช็คโยตุนให้
ผมว่ามันใกล้มากแล้วล่ะ
งั้นต่อมไม่ค่อยสกัดได้ไหมงั้นผมก็ต่อมได้ไหม ผมก็อยู่
คนที่ทนหนาวได้ออกไปเลย
ผมทนหนาวได้โอเค ปัญหาคืออาวุธ
เปิดประตูนะขอผมเข้าไปวับ
ไปเลย
ผมเราไม่มีปัญหา
ให้โอ๊ตอยู่ไป ขวาบนไม่มีใครกันใช่ไหมอ๋อมีอยู่คุณเพชรกันข้างล่างพี่ฟ้ากัน
เดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเรียก
เอาละข้างล่างไม่
ไม่กันแล้ว
ผมจะไปกับ
ผมไปเองผมเองผมไปเองผมไปเองผมไปเอง
ต้องสอบ
การโยตุนมันเลยตำแหน่งนี้ไปแล้ว
140ว่ะ
อ๋อต้องเป็นลูกศรบวกขึ้นใช่ไหมถึงจะตีเข้าโอเค
ใช่ ลูกศรลงคือ
ไอซี
เลยไปหมดแล้วอะ
ตีไม่เข้า
เราเหมือนแพ้ทาง
โอเคโอเค
คือสายฟ้าชนะไอ้ตัวที่มาบุกบ้านอะแต่ไม่ชนะหมาป่า
เออ เออหมาป่ายิงไม่เข้าเป็นลูกศร
เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวพอหมด season มันก็จะเปลี่ยนบอสเลยนะจากหมาป่าเป็นตัวอื่นแทน เปลี่ยน map เปลี่ยนบอสทำเป็น Apex อะ
เยี่ยมไปเลย
ผมว่าโยตุนอยู่หน้าบ้านแล้วอะ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วมันจะไม่ครบวันนะสิ
ถึงแล้ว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 นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อเนี่ยอยู่ผมเนี่ยอยู่ผมเลยเนี่ย น้ำแข็งว่ะ
มันจะไม่15 วันนะสิถ้าอย่างนั้น
โดนดอกเดียวเกือบตาย
โอ้ต้นแข็งด้วย
แรงไหมเนี่ย
ปัก มาปล่อย
600,000
ไปเลย
แสนเพชรมาน้ำแข็งน้ำแข็งเพชร
แต่ว่า
กินข้าวง่ายกว่าไหม
มีเข้าให้ไฟ แต่ว่ามัน ยากว่ะ
โอ้แล้วเข้าประตูกูด้วยนะดีไหมเยี่ยมเลย
มันแพ้ธาตุผมอยู่แต่ว่าดาบผมจะพังอะดิ
<laughs> แม่งต้องคราฟ ดาบแต่แม่งต้องใหญ่โตไอ้เหี้ย
จะซ่อมใช่ไหม
จะซ่อม
ประดับโยนไว้
ชิดชิดชิด
ใช้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้คุณมีเหรอ
ผมมี130เอง
โอ้ไม่พอหรอกครับ
ไม่พอไม่พอไม่พอมัน140
140แล้ว
โอ๊ตชุบหน่อยโอ๊ตชุบหน่อย
โอ้ย
ของ
หรือว่าจะหนีไบฟอสเลย
เดี๋ยวแล้วอีกนานมากกว่าจะวันที่15เนี่ย
แต่ว่าโยตุนอยู่บ้านแล้วมันจะรอดไหม
เม็ดแดงๆน่ะ คือครบวัน เฮ้ยหนีหนีหนีเลยไปฟอนเลยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันไปฟอนอยู่ไหนวะ
อยู่ทางผมอยู่ทางผม
เป็นยังไงวะ
วิ่งวิ่งไปวิ่งไปโยตุนเหยียบถึงบ้านคือเหยียบถึงน้ำพุคือแพ้เลย
จริงเหรอน้ำพุไม่มีรถแบบนิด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 หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วไบฟอสอยู่ไหนอะ
เขาอยู่ไหน
อยู่กับผมอยู่กับผม
ขวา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 วิ่ง
มองชื่อผมมองชื่อผม
ขวาล่างใช่ไหม
ขอแล้ว
ขวาบนดิ
มองชื่อผมอ่ะ
ขวาบนขวาบนตรงไปเพชรตรงไปเพชร
ผมไปแล้วนะ <laughs> รอดแล้วนะ
เป็นรอยใบฟออ๋อกลับมาแล้วใบฟอสมันอยู่ในทางเข้าประตูเลย
ผมไม่เห็นได้รู้ไบฟอสคือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ที่มันเป็นสีลุงลุงงมงกุฎมงกุฎอะ
ไอ้ กดแท่งๆลุงอะ
อ๋อ
โอ้แม่ง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มันอยู่ทันจุด9,000แล้ว ไปท้อง
อะไร 9,000
เลือดเหลือ 9,000
เลือดต้นไม้แล้วต้นไม้ได้ต่อยมาแต่9,000ทันอยู่
8,000 7,000 6,000 ออกเลยออกเลยออกเลย
ไอ้เหี้ยมันรถ
ออกออกออก
ไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ทัน
กูทันไหมกูทันไหม
ไม่ทัน
กูทันไหมวะ
ไม่บอกเร็วจัง
เยี่ยมมากไอ้ผมออกได้
มันต้องออกเลยแต่เกียร์ไม่ต้องตีแล้วไอ้8,000 6,000ไม่ต้องนับแล้ว
อยากดู
ไม่
จะไป
อยากดู
8,000 6,000กูวิ่งอยู่
คือจะวิ่งจะถึงแล้วอ่ะ
ตอนแรก9,000ด้วยเราก็จำแต่ไอ้9,000นี่ยังเหลือไอ้สัตว์
แล้วมันมาตั้งนานแล้วไม่เพิ่งบอกว่าเพื่อให้หนีเนี่ย
บอกแล้วนะบอกตั้งแต่แรกๆเลย
ไม่เห็น บอกแต่ไม่บอกว่าไปเลย
ได้ XP เท่าไหร่อ่ะคุณใช้ได้ XP เท่าไหร่อ่ะ
ไม่มันน่าได้เท่ากันมันขาดแค่ไม่ได้แต่ทองอันเฉย
31,000
แค่อะไรนะ
ๆแต่ทองมันได้ตามจำนวนแตรทอง
ได้มาประมาณ 20,000
อ๋ออ๋ออ๋อตะแลนะ
ถ้าออกจะได้แตร
คือมันขาดนิดเดียว อืม มันไม่ได้ต่างขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดออกก็ได้แต่มาซื้อของอะไรเงี้ย นิดหน่อย